ตึ้ง ตึ้งตึ้ง <laughs> วันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับหน้ามืดๆเพราะว่าขึ้นไปอยู่ข้างบนนะถามว่าวันนี้มาทำอะไร <laughs> จริงๆเนี่ย WANAKORN ทำคลิปยาวยืดไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่วันนี้จะเอาผลงานสุดท้ายมาให้ดูเห็นไหม นะ มันไม่เหมือนใหม่ตรงไหนนะเอาปากกามาวง จะเห็นไหมเนี่ยแสงมันพอไหม ฮะ <laughs> ดูดิ อันนี้คือWANAKORNไปสั่งหมวกนะครับมือสองมานะแบบไม่ได้ลองนะครับแต่ว่า เล็งอยู่นานและรุ่นนี้อยากได้เพราะมันมีอะไรอะ ป้ายเนี่ย เอฟ ไอ เอ็ม มาอยากได้อยากมาลองใส่ดูนะครับพอดีเห็นราคานะ จากร้านโอหมวกซิ่งนะครับเห็นปุ๊บโพสปุ๊บนะ <laughs> สั่งเลยนะครับไม่ได้ไปลองนะซึ่งปกติWANAKORNซื้อหมวกใบนั่งลองกันครึ่งชั่วโมงนะครับนี่ก็สั่งมาเลย น้องเขาเป็นคนตรงไปตรงมาดีนะเขาก็บอกนะพี่มันมีรอยขนแมวนะครับหมวกนะแต่ว่าหมวกโดยรวมเนี่ยใส่อยู่แค่ห้าหกครั้งเองนะ หมวกมันเพิ่งออกนะครับเป็น เอ็ม ที นะรุ่น ผมอ่านถูกไหมไม่รู้นะ เค อาร์ อี plus จะอ่านแคร์เหรอนะเป็นหมวก เอฟ ไอ เอ็ม เขาก็บอกว่า หมวกมันเพิ่งออกนะครับแล้วก็ มีรอยขนแมวนะครับที่ชิวนะครับมีรอยตรงนี้นะครับถ้าอยู่กลางวันมองไม่เห็นถ้าส่องไฟก็จะเห็นเดี๋ยวWANAKORNนะครับจะถ่ายวิดีโอให้ดูข้างหลังเป็น before กับ after เลยนะ <laughs> ว่ามันเป็นยังไง เพราะฉะนั้น เราก็เลยจะต้องมาจัดการมันสองเรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งคือ จัดการกับผิวข้างนอกนะครับ ซักข้างในนะเรื่องที่สองคือเรื่อง fitting เดี๋ยวมันจะมี story ยาวยืดเลยนะครับแต่ว่าจะเร่งให้มันเร็วๆนะไอ้ช่วงที่แบบขัดเคลือบขัดอะไรเงี้ยไม่ต้องไปเสียเวลาดู แต่เรื่อง fitting เนี่ย ให้เสียเวลาดูมันหน่อยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเราสั่งหมวกมือสองมาแบบไม่ได้ลองเนี่ย ถ้าอาการเหมือนWANAKORNเนี่ยคือ พอดีข้างหน้าหลวมเนี่ย แก้ได้นะครับแต่ไม่ใช่สั่งมาแล้วบีบขมับอันนี้แก้ยากนะครับแต่ก็พอมีวิธีลองไปดูคลิปเก่านะครับวันนี้ก็เลยบอกว่า หมวกมือสองเนี่ยทำเสร็จเรียบร้อย fitting เสร็จเนี่ยเป็นหมวกที่แบบโอ้โห perfect เลยก็ได้นะเออเอาจริงจะเสียเวลาใส่ให้ดูกันเลยดีไหมล่ะ เพราะว่าถ้าใส่เลยเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยมันจะได้เห็นตอนใส่ไง <laughs> ว่ามันใส่ยากใส่เย็นไหมอะไรยังไงขออนุญาตใส่กลับทางนะครับเพราะบ้านนี้ไม่มีโม่งนะแต่WANAKORNเอ้ยไม่มีผ้าบับนะแต่ว่าWANAKORNไปเอาโม่งของสายซ้อนมาก็เลยจะเป็นอย่างนี้นะ หนึ่ง สองฮึบ หืม นี่ ติ้วๆกันไปเลยนะครับ หน้ามันจะมืดๆหน่อยนะ เดี๋ยวไปดูท่อนหลังนะเรื่อง fitting เนี่ย บอกได้เลยนะครับว่าตอนนี้มันเพี้ยมากเลยนะ หัวแล้วหน้านี่แบบ อือหือนะ หมวกใบนี้นะครับเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะ แต่หัวมนกรเนี่ย เอ็กซ์ แอล จะใส่ได้ โอเค story ยาวยืด เดี๋ยวลองทยอยเข้าไปดูนะครับ ในข้างหลังแล้วกันนะ ตึง <laughs> เขาทำความสะอาดนะครับ เจ้าของเดิมนะ แต่ว่าผ้าที่ใช้เนี่ย เห็นไหมมันเลยทำให้ โอ้โหเลย คือถ้าดูกลางวันเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นนะครับ น้องโอเขาก็บอกนะว่า พี่กลางวันมันมองไม่เห็นเลยนะ ใช่ฮะ แต่ว่าถ้าสมมุติเรามาเล่นกับแสงไฟกลางคืนก็จะเห็นตามนี้นะ เอาละเนี่ยคือ before แล้วกันนะ ข้างหลังเป็นไหมเนี่ย ข้างหลังไม่เท่าไหร่นะ เดี๋ยว BALL WANAKORN จะจัดการทั้งใบเลย โอเค ใช้มุมเดิมจากเมื่อวานเลยนะครับ เห็นไหม อันนี้ขัดแล้วนะ ยังไม่เคลือบแก้ว ไม่ร้อยนะครับ เพราะว่าบางจุดเครื่องมันเข้าไม่ได้นะ เดี๋ยวให้ดู นี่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 เห็นไหม ก็ยังมีอยู่บ้างนะครับ เครื่องเข้าไม่ถึง แล้วก็บางรอยมันก็หลุดไป แต่ว่า โอเคนะ โดยรวมนี่กริป ตึงตึงดึง <laughs> อันนี้ก็เป็นภาคต่อเลยนะครับ หลังจากที่ได้เราได้หมวกมือสองมานะ แล้วเราก็มาจัดการนะทำความสะอาดขัดเรียบร้อยดู วิบวับเลยนะครับ ลงเคลือบแก้วแล้วสองชั้นนะ เดี๋ยวยังน่าจะต้องอีกชั้นหนึ่งนะ <laughs> วันนี้เราจะมาทำการ fitting นะ ด้วยความที่รื้อไปหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะประกอบกลับก่อนนะครับ แล้วก็ลอง test หมวกดูนะ แต่คราวนี้จะไม่ถ่ายทุกขั้นตอนนะ แต่รับรองว่าดูรู้เรื่องแล้วกันนะ ให้ละเอียดเหมือนคราวที่แล้วเดี๋ยวมันจะยาวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ fitting หมวก ขนาด เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ก็คือ หกสาม หกสิบสี่ ซึ่งหัวผม หกสิบ นิดเองนะครับ ลงไปในหัวผมให้ได้นะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ <laughs> ตึ้ง ถึงขั้นเอาไฟส่องเลยนะ เพราะว่า ด้วยความที่โม่งมันดำเนี่ย เห็นไหมนะ ผมขออนุญาตยัดโม่งขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ แล้วก็เอาโม่งที่ปากมานะ ให้เห็นว่า เฮ้ย หมวกมันสูงนะ <laughs> เห็นไหมใช่ไหมมันเป็นหมวกก้มขี่เนี่ยนะครับ เพราะว่านั้นเราก้มเราต้องมองไปข้างหน้าได้ เพราะว่าเวลาเราคางคิดถังเนี่ยนะ ใช่ป่ะ แล้วเราก็มองเวลาขี่เงี้ย มันก็ต้องก้มขี่ใช่ไหมฮะ ถ้าระยะนี้ไม่มีเนี่ย เช่นอย่างเงี้ย หมวกบังนะครับ เนี่ย ตอนนี้ผมมองข้างหน้าไม่เห็นนะ ขออนุญาตเปิดนะ ไม่งั้นถ้าเป็นสีดำมันจะมองไม่เห็นนะครับ ผมยัดขึ้นไปก่อน ทีนี้มันหมวกก้มขี่ตรงนี้มันก็จะสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่องแว่นเนี่ย มันจะอยู่แปลกๆนะ เพราะเนี่ยผมก็ว่าช่องแว่นมันมันต้องควรถอยลงมาข้างล่างอีก เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะตึง อ่ะ โอเคละ หนึ่งละ มันเป็นหมวกก้มขี่นะ พอดันผ้าขึ้นไปก็จะเห็นความเลิกนะครับ เชื่อผมไหม นิ้วเข้าได้เนี่ย แต่ไม่ได้มากมายอะไรเลยเนี่ย ผมแค่ทำ fitting ตรงนี้นะครับ เห็นไหมนิ้วมันเข้าได้อย่างนี้ไม่ถูกนะครับ เพราะอะไร เพราะมันเป็นน่าจะเป็นหมวกที่ออกแบบมาหัวรีนะครับ คนหัวกลมหูกลางอย่างผมไปใส่เนี่ย นะ มันจะเกิดช่องตรงหน้าเนี่ย เพราะว่าข้างๆเนี่ยติด เนี่ยหันไป <laughs> มันแน่นนะครับ แต่ว่ามันดึงคิ้วเลยนะ แต่ว่ามันดีได้อีกอะอย่างที่ผมชอบบอกอะเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวถอดแว่น เห็นไหมมันดึงแต่ดึงนิดนะ เพราะนั้นเนี่ยถ้าผมจะ fitting ไปเนี่ย เดี๋ยวผมทำเสริมตรงเนี้ย ทีเนี้ยแน่นตึกเลยนะครับ แล้วมันก็จะดึงคิ้วผมขึ้นไปก็คือหมวกมันจะไม่ตกอันนี้ <laughs> โอเคแล้วอันดับ อันดับแรกก็อย่างนี้ก่อนนะ ตึ้ง ขณะนี้นะครับ วรรณกรถอดนวมแก้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อย่างที่เคยบอกไว้ในคลิปก่อนเรื่อง fitting หมวกนะ ถ้าหมวกไม่พอดีเนี่ยเห็นไหม พอไม่มีนวมแก้มปุ๊บเนี่ย หมวกมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าอะไรสิ่งที่มันพยุงหน้าผมอยู่เมื่อกี้ที่ว่าแน่นตับแน่นตับเนี่ย คือนวมแก้มนะ อันนี้ใส่โม่งกลับทางแล้วนะครับ เอาหัวด้วยเพราะว่าผมไม่ถนัดจริงๆนะ ก็จะเห็นเลยว่าหมวกมันกระดกได้นะครับ โดยที่ไม่ดึงคิ้วนะ ดูนะ แล้วมันเดินหน้าถอยหลังได้ด้วยดูดีๆนะ เห็นไหม ก็คือการถอดนวมแก้มเนี่ยนะมันจะทำให้เรารู้ว่าเราควรจะ fitting มันตรงไหนนะครับเนี่ยเห็นไหม ปึ๊บเนี่ย ผมก็สามารถจะเอาอะไรเข้าไปยัดตรงนี้ได้นะเพราะว่าข้างๆผมอะมันเต็มแล้วนะครับที่ผมบอกว่าลองดูนะว่าหมวกพอดีไม่พอดีเนี่ยให้เอานวมแก้มออกนะครับหมายถึงว่าไม่พอดีช่วงบนนะแต่สิ่งที่มันอยู่กับผมทั้งหมดเมื่อกี้คือมันนวมแก้มมันดันหน้าผมไว้นะ โอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะมาถอดดูข้างในกันถอดให้ดูเลยก็ได้เอา โอเคไหม เนี่ย ผมนะจะหาอะไรเนี่ยยัดเข้าไปข้างหลังนี้นะครับเพราะว่าเห็นไหม ลีนะครับ <laughs> อยากใส่ไงผมทำได้เอาเดี๋ยวทำให้ดูนะลีนะครับทีนี้ถ้าไปเอาลีหกสิบ ก็คือลีไซส์ เอ็กซ์ แอล มาเนี่ยข้างบีบแน่นอนนะครับอาการนี้เดี๋ยวได้เจียโฟมเพราะว่าขนาดอันนี้ข้างยังติดแล้วเลยนะเพราะว่ามันน่าจะเป็นหมวกหัวลีนะครับ โอเค เดี๋ยวรื้อภายในให้ดูแล้วคุยอีกนิดเดียว อ่ะถอดมาเป็นที่เรียบร้อยลองดูนะครับ เดี๋ยววางหมวกก่อนเดี๋ยวโคม <laughs> เพิ่งเคลือบแก้วเสร็จ เห็นไหม มันดูไม่ค่อยกลมหรอกเนาะ <laughs> ไม่ได้บีบนะครับถือเฉยๆเอาด้านนี้ก็ได้ นะ น่าจะรีจริงๆอ่ะนะ ทีนี้ผมจะต้อง fitting ด้านหน้า ตรงนี้ <laughs> เข้าใจไหม เพราะว่าตรงนี้มันหลวมนะแต่ตรงนี้มันติดนะถ้าตรงนี้มันหลวมก็เอาโฟมไปติดตรงนี้ถ้าตรงไหนรู้สึกว่ามันมีช่องว่างไม่เต็มหัวนะครับก็เอาโฟมไปติดแต่ไม่ต้องติดตรงนี้ก็ได้นะหรือใครอยากจะติดตรงนี้ก็ได้นะแต่ผมจะไปติดที่หมวกนะครับตรงตัว ที่ตรงตัวโฟมเห็นไหม อุ้ยโป๊ก เห็นไหมล่ะชอบเล่นนี่พวกหมวกหนังยาวเนี่ยมันอย่างเงี้ย เห็นไหม นี่ผมจะมาติดตรงนี้ ถึงไหมเนี่ยอ่าตรงนี้ข้างๆมันติดอยู่แล้วไม่ต้องนะครับหรือใครจะไปเสริมข้างหลังเพื่อดันหมวกเอาเดินหน้าเสริมข้างหน้าก็ดันหมวกถอยหลังก็ไปลองดูเอาตามรูปหัวตัวเองนะครับอันนี้อาจจะบอกกันไม่ได้แต่ผมส่วนใหญ่ผมเสริมด้านหน้านะครับเพราะหัว คือจริงๆมันก็เสริมด้านหลังได้นะคือถ้าเสริมด้านหลังแล้วหัวมันก็ถอยใช่ไหมเสริมด้านหน้าเสริมด้านหน้าหัวถอยนะครับเสริมด้านหลังหัวไปหน้าก็ขึ้นอยู่กับช่องใส่แว่นนะอันนี้ก็ขอพูดยาวหน่อยนะเพราะว่าตรงนี้มันยากแต่มีประโยชน์ อย่าไปอุดรูลมนะครับตอนเสริมเข้าไปแล้วถามว่าเอาอะไรเสริมเข้าไปก็ฟองน้ำนะเดี๋ยวตัดเสร็จแปะเสร็จมาให้ดูเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรผมมีไอ้ memory foam ตัวเก่าอยู่ รี <laughs> แต่อยากใส่ไม่เป็นไรหมวก เอฟ ไอ เอ็ม <laughs> เดี๋ยวค่อยมาพูดเรื่อง เอฟ ไอ เอ็ม เห็นไหมฮะ ติดได้ ซึ่งจริงๆเนี่ยบางยี่ห้อบางอะไรเนี่ยเขาก็จะมีแผ่น fitting มาให้เลยนะครับ ถึงจะเป็นหมวกตรงไซส์นะ บางทีใส่ไม่พอดีเนี่ยไปซื้อหมวก เอ จี วี เนี่ยโอ้โหให้ฟองน้ำมาชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับ จะใส่ลึกใส่สูงใส่ตื้นอะไรนี่ได้หมดนะอ่ะสองนาทีแล้ว เดี๋ยวก็ยาวอีกคลิปนี้อ่ะ fitting นะ ตึ้ง มาถึงวัสดุก่อนนะครับ <laughs> เห็นไหมอันนี้ผมเอาออกหมดเลยนะ แล้วเพื่อจะเช็คนะครับว่ามันบีบตรงไหนนะจากชั้นโฟม อี พี เอส ข้างในนะครับ เมื่อกี้ที่ผมบอกแล้วนะว่าผมเสริมหน้าได้แน่นอน อันนี้ไม่มีนวมไม่มีใดๆนะ เพราะว่า นวมหัวอยู่นี่นะ แล้วเราเช็คขนาดของนวมหัวแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะเท่ากันทั้งอันเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเสริมมากกว่าปกติอะนะ แต่ความแข็งอาจจะไม่เท่า เราก็มีวัสดุ ก็หายัดเข้าไปนะครับ เราก็ใช้สายซ้อนแล้วนะครับ นั่งทำอยู่ คือเราทำแบบไปแล้วอันหนึ่งนะ เพื่อที่จะเอามาใส่ตรงตรงหัว ทีนี้ไอ้ฟองน้ำที่จะใช้เนี่ย อันนี้มันเป็น memory foam นะ ส่วนอันนี้เป็นฟองน้ำรองฐานพระ เห็นความบางไหม อันนี้ก็ฟองน้ำอะไรไม่รู้ตอนส่งของก็คือเลือกใช้ในจุดที่ เรารู้สึกว่าจะเสริมเข้าไปอะนะ ผมไม่ได้ใช้อันหนาอย่างนี้นะ ผมใช้ เนี่ยซ้อนๆกันอะ สร้างความหนาเอานะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติ <laughs> ถ้าต้องเสริมกันขนาดนี้ก็ต้องลองไปพิจารณานะว่ามันหมวกมันผิดไซส์หรือเปล่านะ <laughs> โอเค ก็เห็นนะ ถ้าไม่มีอะไรเลยเนี่ย เราจะเห็นถึงความ fitting มันนะครับ ส่วนแก้มเมื่อกี้เราลองให้ดูแล้วนะว่ามันได้ ทีนี้หัวเนี่ยผมรู้แล้วเลยนะครับ ถ้าดันไงแล้วมันจะไปติดตรงไหนนะครับ ต้องใช้ความรู้สึกเรานะ เนี่ยแล้วลองล้วงๆดู โอเค อันนี้เอาแค่นี้นะครับ เดี๋ยวติดแล้วนะ จะมาเอามาให้ดู สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สามอันหลังจาก <laughs> รูปนะ ที่ไอ้สายซ้อนเราช่วยตัดให้นะครับ ตามแบบมันต้องเป็นแบบนี้นะ ผมเว้นรูลมด้วยนะครับ อย่าไปอุดรูลมนะไอ้ของพวกเนี้ย คือตรงไหนที่เขามีรูลมก็เว้นรูลมนะครับ ผมทำมา สามชิ้นเนี่ย จริงๆที่เห็นหัวกระจุยกระจายนี่คือลองใส่เข้าใส่ออกใส่เข้าใส่ออกนะครับ แล้วก็รู้แล้วว่าที่พอดีสุดคือสามชิ้นนะ แต่ถ้าใครชอบตึงๆเนี่ย ผมบอกได้เลยนะ สามารถใส่ได้ถึงสี่ชิ้น แต่ว่าต้องเผื่อยุบนิดนึงด้วยนะครับ ไอ้ของพวกเนี้ย Memory Foam หรือว่าฟองน้ำเนี่ยมันจะยุบนะ แต่อย่าง Memory Foam เนี่ยมันเดี๋ยวมันก็จะยุบอยู่ในรูปหัวเรา ผมเคย fitting อย่างนี้ไปแล้วที่ ตอนนั้นอะไร จี เอ็กซ์ นะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะติดลงไปบนหมวกนะ แต่ตอนติดตอนอะไรผมไม่ทำให้ดูนะ แต่เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูว่าเออผมเป็นรูลมแบบนี้นะครับ ติดแบบนี้นะครับ เห็นไหม มันจิโค้งๆหน่อยนะ แล้วใช้สามชั้นเมื่อกี้ทดสอบแล้ว feeling เปรี้ย เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง ตึ้ง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหม นี่ไม่มีนมแก้มเลยนะเห็นคิ้วผมไหม มันดึงแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ทำแน่นปักนะเพราะว่า <laughs> นะเอาอย่างว่านะคันนี้ไปขี่สกูตเตอร์แค่นี้มันก็ไม่สายแล้วเห็นไหมครับ นี่กดเข้าไปสามชั้นเลยนะ <laughs> แต่ตอนนี้ยังไม่มีไอ้นี่นะไม่มีโม่งนะครับถ้ามีโม่งมันจะฟิตกว่านี้อีกนิดนึงก็ เนี่ยเห็นนะ แค่นี้นะครับ ด้านนี้ก็ยังหันได้แต่ว่าพอเอาเข้าจริงมันจะติดนวมแก้มนะเพราะที่ผมบอกว่านวมแก้มมันค่อนข้างตึงนะผมเลยไม่ไม่ไม่ ไม่ได้ฟิตหัวให้เปี้ยแต่ถ้าสมมุติใครต้องการจะฟิตเปี้ยเนี่ย ให้ยัดเข้าไปอีกหลายๆชั้นนะครับมันจะแน่นนะ เนี่ย โอเคนะทำให้ดูแค่นี้นะครับว่าตอนนี้ไอ้จากรูปที่ให้ดูเมื่อกี้ว่าติดอะไรเข้าไปอ้อลืมบอกเมื่อกี้อันนึง ระหว่างชั้นฟองน้ำนะครับฟองน้ำกับฟองน้ำติดกันเนี่ยใช้กาวพวกนี้ติดได้นะ กาวเหมือนกาวยูฮูติดกระดาษ นะครับส่วนไอ้ตัวฟองน้ำที่ติดกับหมวกก็ใช้กาวสองหน้าไม่ต้องไปติดทั้งแผงนะ เอาแค่พออยู่ก็พอนะครับไอ้งานฟองน้ำเนี่ยมันไม่ต้องเป๊ะ เพราะเอาเข้าจริงเนี่ยมันจะขยับอยู่แล้ว นะก็มีแค่นี้เองอุปกรณ์มีฟองน้ำแล้วก็กรรไกรแล้วก็กาวแค่นี้นะครับตอนนี้ฟิตผมว่า แจ๋วแล้วเดี๋ยวผมประกอบทั้งหมดเลยนะแล้วเดี๋ยวมาใส่คุยให้ที ตึ้ง สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับจากอุปกรณ์ที่เล่าให้ฟังทั้งหมดนะไม่พูดซ้ำ <laughs> นะครับแล้วก็ตำแหน่งที่เราเช็คนะเอานิ้วล้วงขยับหมวกนะครับอ่ะทีนี้จะมาใส่ให้ดูนะ ตอนนี้ ประกอบ ภายในหมดทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยนะครับ Fitting ผ่าน Memory Foam นะครับขออนุญาตใส่แบบนี้นะเพราะว่าถนัดกว่าใส่โม่งนี่มันอะไรจอบนี้อะไรไม่รู้ <laughs> ผมไม่ค่อยถนัดนะผมใส่ปกติใส่แต่ผ้าบัฟนะครับ อ่ะเดี๋ยวใส่ให้ดูนะแล้วเดี๋ยวจะมาจับให้ดูทีตอนที่เปิดไฟสองหน้าเลยนะโอ้โหทีนี้แน่นแล้วครับ จะถูนิดนะ เพราะเมื่อกี้ใส่ไอ้ตัว บางลำโพงมาแล้วด้วยมันจะไม่ค่อยมีที่ที่หู เห็นไหมเนี่ย <laughs> เนี่ยพอใส่ก็เป็นจริงนะ ผมอยากให้เห็นหน้าผากอะ เนี่ยพอมีผ้าบัฟจากที่เมื่อกี้รู้สึกว่าแบบ ผ้าบัฟหรือโม่งนะผมใส่กับทาง จากที่หลุมหลวม <laughs> แม่งด้านเลยอ่าดูนะครับ เดี๋ยวก่อน เห็นนะ เอาแว่นออกก่อนเอา ดึงคิ้วนะครับเรียบร้อย <laughs> นะหน้าก็ยู่นะครับหมุนทีนี้ไม่ไปแล้วเพราะว่า ติดฟองน้ำตัวข้างนะ นี่พูดปลาเข้าไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยนาทีอีกแล้วเห็นไหม ก็คืออยากจะบอกว่าไอ้ fitting พวกนี้นะครับเราทำเองได้นะ เห็นไหม เอาแล้วใส่เนี่ยเนี่ยตรงนี้ก็มีที่กันคางเรียบร้อยคือเขาใส่กันลักษณะนี้นะครับ ไม่บีบข้างนะรวมถึงข้างหน้าเราฟิตแล้วเนี่ยดันมามันก็สุดแล้วนะครับดันถอยหลังไปไม่ได้เพราะว่าติดนะตอนนี้เป็นหมวกที่ผมใส่ สบายจริงๆแล้วนะครับกระดกแล้วแล้วมันไปหมดแล้วเหมือนไม่เหมือนตอนเมื่อกี้นะครับหันซ้ายหันขวาเนี่ยหน้ามันจะตามแล้วนะครับเอาไปขี่เนี่ยผมว่าไม่มีแกว่งแล้วนะตอนนี้ข้างบนรู้สึกสัมผัสทั้งหัวนะ อาจจะมีช่วงหลังนิดๆแต่ว่าผมไม่ทำแล้วขี้เกียจเพราะว่าแค่นี้ขี่สกูตเตอร์สบายแต่ถ้าใครต้องการไปไปหมอบเร็วจัดๆเลยนะอันนี้ผมก็ ทำให้มันแน่นกว่านี้ก็ได้นะครับแน่นจนใส่ไม่ได้เลยก็ได้นะเพราะว่ามันจะตึงจัดอ่ะ สรุปนะครับปิดจบนะของท่อนหมวกก่อนนะท่อน fitting ก่อนนะครับเอาแค่นี้เลยนะ โอเค อ่ะต่ออีกหน่อยนึงลืมหันให้ดูนะเพราะว่าตรงเนี้ยจริงๆอ่ะมันสุดแล้วแล้วผมก็ลืมรัดคางนะเพราะเดี๋ยวมันจะ <laughs> สายรัดคางจะมารัดคอหรือเปล่าที่ชอบพูดนะครับคราวนี้ที่ทำเนี่ยไม่ได้รัดคางให้ดูเลย <laughs> ก็เลยขอต่อเข้าไปอีกนิดนึงแล้วกันนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่จบไง <laughs> เอ้านี่สายรัดคางนะครับไม่ได้รัดคอนะเพราะว่าถ้าใส่หมวกผิดนะครับหมวกตกสายรัดคางจะมารัดคอนะครับเดี๋ยวให้ดูมุมข้างนะ ให้ดูระดับสายตาของผมเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางนะครับ เห็นไหมมันอยู่ตรงกลางที่เมื่อกี้ที่เราเห็นจมูกเพราะว่าผมก้มพูดนะครับแต่ถ้าหน้าหน้าปกติจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ลักษณะนี้นะเวลาขี่ ลองมองตรงดูนะครับ ไม่งั้นนะถ้าจมูกโผล่ขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวมันทำชูเป็นรอยอีกเวลาร้อนๆนะครับไอ้หมวกพวกนี้รูระบายมันก็จะพอมีของมันอยู่นะ โอเคยังเห็นไหมระดับสายตาเพราะไม่งั้นจิใส่แว่นไม่เข้านะ <laughs> ใส่ มีอะไรอีกไหมเรื่อง fitting นะ อ่ะระดับความน่ายู่เห็นไหม มีระยะให้ปากพอได้นะครับอันนี้น่าจะติดบลูทูธได้ด้วยนะ โอเค นิ้วยัดไม่เข้าแล้วนะครับข้างหน้าข้างหลังมี ตรงนี้ข้างหลังหลังโหนกผมมานิดนึงแต่ผมไม่ทำนะปล่อยแม่งเย็นๆไปอย่างไง <laughs> โอเคอีกนาทีครึ่ง ให้ดูนะเนี่ยที่มันมืดๆเนี่ยความจริงมันเป็นอึ๊บ เป็นผ้านะครับนะมีระยะก้มขี่อยู่ เห็นอยู่ โอเค เดี๋ยวหมวกพัง
ตึ้งขนาดนี้เราก็ได้มาลอง fitting
เขาเป็นกวางน้อย กวางน้อย fitting นะครับทำทำอะไรวะเนี่ย
fitting
มองไม่เห็นวะ ไปได้แล้วเดี๋ยวหัวกระแทก ผิด ไม่ได้ ทำไม
โง่จริง โอ้ยหนาว